งานเสร็จหรือยังจ๊ะ คือแปะงานแค่สู
อุ้ยมันคือยากแท้
ทำยังไง
ไหนดูซิ
เลงแล้วก็เลงอีกจนกาวหมดแล้วเนี่ย
เออ ดูสิคะนี่
แกะแล้วจนกาวมันไม่เหนียวแล้ว
ไหนดูซิ ไม่ได้เลยค่ะ มันเบี้ยวค่ะ
นะคะ
เลงแล้วนะเลงจนตาเขแล้ว
แค่
เลงจนตาเขแล้วนะ
มีวิธีทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมคะหัวหน้า
มีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ
จะดีกว่าไหม ถ้ามีตัวช่วย อย่างเช่นเครื่องลอกติดสติ๊กเกอร์ระบบอัตโนมัติ
ทีนี้ก็ไม่ยอมบอกตั้งแต่ที่แรกว่าเรามีเครื่องลอกติดสติกเกอร์
เออ แล้วมันดีปะล่ะ
ดีค่ะ
จบที่เดียวที่ดีสมาร์ท